สวัสดีค่ะ ช่องแม่ฝนกับน้องซีน่าคนไกลบ้านไทยเยอรมันมาแล้วค่ะ กลับมาแล้วค่ะ กลับมาจากเที่ยวแล้วค่ะ กลับมาเมื่อวานนะคะ 5 โมงเย็น 30 นาทีค่ะ กลับมาก็มาสวนเลยค่ะเมื่อวาน ตื่นตาตื่นใจมากกับผักดอกไม้ทุกสิ่งอย่างงามค่ะ งามมากเลยค่ะทุกคน ตอนนี้นั่งอยู่ในดง ร่มๆบ้างแดดบ้างนะคะ ในดงผักคะน้าและดอกทานตะวันนะคะ วันนี้ฝนก็จะมานี่เลยค่ะ เริ่มเลยทำงานตัดคะน้าค่ะทุกคน ฝนจะให้ดูคะน้า ช่วงที่ฝนไปเที่ยวฝนไม่ค่อยได้ อัปโหลดคลิปลงนะคะ เดี๋ยวเนี่ยตอนช่วงอยู่บ้านนะคะ ก็จะอัปโหลดคลิปต่างๆให้ทุกคนได้รับชมกันนะย้อนหลังนะคะ เพราะว่าตอนช่วงไปเที่ยวนะคะ สัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่มีเลยค่ะ ถึงมีก็ช้านะคะ ก็เลยไม่ได้อัดคลิปลงคลิป บ่อยๆนะคะ เนี่ยค่ะ มาดูคะน้ากันคะน้าฮ่องกงนะคะ ตอนก่อนไปเที่ยวนะคะ แต้มไว้อยู่ได้5ใบ เป็นเบี้ย5ใบเล็กๆเองค่ะ ไปเที่ยว3อาทิตย์กลับมาทุกคน ตัดได้ค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ วันนี้จะตัดขายแล้วค่ะ ลูกค้าก็รอนะคะ ครั้งก่อนก็ขายไปแล้ว1รอบ เนี่ยค่ะโอ้ใหญ่มากค่ะ ทุกคนใหญ่มาก ดู ต้นเนี้ยค่ะ เห็นผักแล้วก็แบบหายเหนื่อยค่ะ เดี๋ยววันหน้าฝนจะส่องให้ดูอย่างอื่นคะน้าอย่างเดียวก่อนเนาะ กับดอกทานตะวันเนี่ยค่ะโอ้สูง สวยค่ะสวย วันนี้พอดีไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาเนาะ เนี่ยคะน้าฮ่องกงค่ะทุกคนอ่อนๆเลย ตัดได้แล้วค่ะ เพราะว่าถ้าเขาออกดอกตุมๆอย่างเงี้ยคือตัดได้แล้ว ถ้าเกิดปล่อยให้เขาดอกบานขาวๆอย่างนี้คือแก่นะคะ แต่แก่เราก็ไม่เป็นไรเราก็เอาไว้เก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ปีหน้าเนาะและปีต่อๆไปค่ะ มาเริ่มกันเลย เดี๋ยวนะก่อนอื่นขอตั้งกล้องก่อนนะคะ มาตัดคะน้ากันค่ะ ผมไม่แน่ใจว่าฝนตั้งกล้องได้โอเคไหมลองดูเนาะ เนี่ยค่ะไม่รู้มองเห็นชัดไหมนะ โอ้ต้นใหญ่มากค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ สวยๆเลย จริงๆถ้าเรามีพื้นที่นะคะปลูกห่างกว่านี้ต้นจะใหญ่ได้กว่านี้อีกนะคะพอดีฝนมีพื้นที่ประมาณนี้ก็ ปลูกเบียดๆกันปลูกผสมผสานนะคะกับพริกกับ มะเขือ ก็ไม่ถึงกับ แย่นะคะก็โอเคอยู่ เนี่ยค่ะทุกคนโอ้ต้นใหญ่มากเลย ชื่นใจมากหายเหนื่อยค่ะ ไปเที่ยวมา3อาทิตย์นะคะ ไปเที่ยวที่ประเทศสโลเวเนียน แล้วก็โครเอเชีย แล้วก็ Österreich คือออสเตรียค่ะ สนุกมากเลย วันนี้กลับมาก็เร่งทำงานค่ะ เร่งปลูกผัก โอ้ยต้นนี้ใหญ่สวยมากเลยค่ะ อ่อนๆเลย สวยๆเลยค่ะ โอ้ตัดไปเพลิน ตัดไปมีความสุขไปค่ะ อันนี้เป็นมะเขือนะที่ฝนปลูกอยู่ด้วยกัน ฝนก็จะตัดแต่งใบ ตอนนี้ตัดคะน้าก่อนเนาะ นี่ค่ะทุกคน ต้นนี้ใหญ่มากเลย ใหญ่กว่านิ้วฝนอีก ฝนตั้งกล้องก่อนปึ๊บ ทุลักทุเลหน่อยนะคะ ไม่ได้ขาตั้งกล้องมาลืม นี่ค่ะ โอ้ยทุกคน พอฝนตัดเขาเสร็จนะคะ วันนี้ฝนก็จะใส่ปุ๋ย พรวนดิน พรวนดิน เก็บหญ้าออก พรวนดินใส่ปุ๋ยนะคะ รดน้ำ นี่ เราจะได้ แล้วเราก็จะรอช่วงแขนงเขาออกมาค่ะ แล้วก็จะได้เก็บเกี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ
Aber auch schon was. Wo ist denn die Gute überhaupt? Die sieht aus. Ach, die habe ich gar nicht gesehen. Ja, die Gute hat, glaube ich, ne? Die ist geheizt worden.
เลี้ยงย่าเป็นแฟนเล่นกับหลาน
Ist egal.
โอ้โหมา เสียโกรธ
Kana. Ja, ist der gute. Ach, oder ist das Sonnenblume? Nee, Kana, ne?
คณะ
Ja, dann.
Sehr gut. Ich nie gehabt.
Hier, der den Dünger.
Ja, Vanessa hat zu mir gesagt, vielen Dank.
<laughs>
Bio.
Wir wollten zahlen.
Sehr schön.
Wir wollten ein bisschen angehen, wenn du wieder kommst.
Sehr schön.
Ja, ich komm rein.
Oh mein Gott.
Der Gute von Lenot. Ja, das ist die Gute. Die Gute Liebes.
เนี่ยค่ะ โอ้เดี๋ยวนะคะ
Die hat doch auch das Neue halt.
คะน้าอย่างเดียวก่อนเนาะ กับดอกทานตะวันเนี่ยค่ะ โอ้ สูง สวยค่ะ สวย วันนี้พอดีไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาเนาะ เนี่ยคะน้าฮ่องกงค่ะทุกคนอ่อนๆเลย ตัดได้แล้วค่ะ เพราะว่าถ้าเขาออกดอกตุมๆอย่างเงี้ยคือตัดได้แล้ว ถ้าเกิดปล่อยให้เขาดอกบานขาวๆอย่างนี้คือแก่นะคะ แต่แก่เราก็ไม่เป็นไรเราก็เอาไว้เก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ปีหน้าเนาะและปีต่อๆไปค่ะ มาเริ่มกันเลย เดี๋ยวนะ ก่อนอื่นขอตั้งกล้องก่อนนะคะ มาตัดคะน้ากันค่ะ ผมไม่แน่ใจว่าฝนตั้งกล้องได้โอเคไหม ลองดูเนาะ เนี่ยค่ะ ไม่รู้มองเห็นชัดไหมนะ โอ้ยต้นใหญ่มากค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ สวยๆเลย จริงๆถ้าเรามีพื้นที่นะคะ ปลูกห่างกว่านี้ต้นจะใหญ่ได้กว่านี้อีกนะคะ พอดีฝนมีพื้นที่ประมาณนี้ก็ ปลูกเบียดๆกันปลูกผสมผสานนะคะ กับพริกกับ มะเขือ ก็ไม่ถึงกับ แย่นะคะ ก็โอเคอยู่ เนี่ยค่ะทุกคน โอ้ต้นใหญ่มากเลย ชื่นใจมากหายเหนื่อยค่ะ ไปเที่ยวมา3อาทิตย์นะคะ ไปเที่ยวที่ประเทศสโลเวเนียน แล้วก็โครเอเชีย แล้วก็ Österreich คือออสเตรียค่ะ สนุกมากเลย วันนี้กลับมาก็ เร่งทำงานค่ะ เร่งปลูกผัก โอ้ยต้นนี้ใหญ่สวยมากเลยค่ะ อ่อนๆเลย สวยๆเลยค่ะ โอ้ตัดไปเพลิน ตัดไปมีความสุขไปค่ะ อันนี้เป็นมะเขือนะที่ฝนปลูกอยู่ด้วยกัน ฝนก็จะตัดแต่งใบ ตอนนี้ตัดคะน้าก่อนเนาะ นี่ค่ะทุกคน ต้นนี้ใหญ่มากเลย ใหญ่กว่านิ้วฝนอีก ฝนตั้งกล้องก่อน ทุลักทุเลหน่อยนะคะ ไม่ได้ขาตั้งกล้องมาลืม นี่ค่ะ โอ้ยทุกคน พอฝนตัดเขาเสร็จนะคะ วันนี้ฝนก็จะใส่ปุ๋ย พรวนดิน เก็บหญ้าออก พรวนดินใส่ปุ๋ยนะคะ รดน้ำ นี่ เราจะได้ แล้วเราก็จะรอช่วงแขนงเขาออกมาค่ะ แล้วก็จะได้เก็บเกี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ
Aber auch schon was. Wo ist denn die Gucci überhaupt? Die sieht aus. Ach, die habe ich gar nicht gesehen. Ja, die Gucci hat, glaube ich, ne? Die ist gehalten.
เลี้ยงญาติเป็นแฟนเล่นกับหลาน
Ist egal.
โอ้ Guck mal. Sehr groß.
Kanna. Ja, ist der gute. Ach, oder ist das Sonnenblume? Nee, Kanna, ne?
คะน้า
Ja,
Sehr groß. Ich nie gehabt.
hier, der Denot, Dünger.
Ja, Vanessa hat zu mir gesagt, vielen Dank.
<laughs>
Bio.
Wir wollten strahlen.
Sehr schön.
Wir wollten ein bisschen angehen, wenn du wieder kommst.
Sehr schön.
Ja, ich komm rein.
Oh mein Gott.
Der Gute von Denot.
ค่ะ ถึงเวลาชั่งคะน้านะคะ เตรียมคะน้าไปให้ลูกค้าค่ะ ลูกค้าสั่งเยอะเลย ยังตัดไม่เสร็จนะคะ ตัดแค่แปลงเล็ก แปลงข้างล่างแค่นิดหน่อยเองค่ะ ใหญ่มากค่ะทุกคน มันค่อนข้าง บางต้นก็ค่อนข้างจะแก่นะ แต่ฝนก็ตัดออกเยอะให้เหลือแบบช่วงยอดๆอย่างนี้นะคะ นี่ก็อ่อน เพราะว่าฝนไปเที่ยว3อาทิตย์เนาะ
Wo sind denn meine Schuhe? Ich glaube, ich habe meine Schuhe verloren.
เราก็ดู คะให้ลูกค้าค่ะ ตัดเตรียมไว้ให้เขาเดี๋ยวเขาจะมารับที่สวนค่ะ อีกส่วนหนึ่งก็จะไปส่งเองค่ะ
So.
คนไทยที่เมืองที่ฝนอยู่เยอะนะคะ
So vielleicht.
มีเยอะ
So. Toll.
ทางตก ปลูกคะน้าได้งามมากค่ะปีนี้
Ihr Lieben, ich bleib mal draußen sitzen. Bei euch. Nur auf eurer Dachterrasse.
แบตเตอรี่ก็จะหมดทุกคน อย่างนี้นะคะ ยาวๆอย่างเงี้ย คือเขาก็จะมีแก่ตรงโคลนๆแข็งๆเงี้ย ผมก็จะตัดออก แล้วก็จะเอาไว้กินเองค่ะ จะตัดแต่อันสวยๆให้ลูกค้า เดี๋ยวเขาจะบ่นว่า เอาผักแก่ให้เขา <laughs> เนี่ยค่ะ ถ้าไส้ข้างในขาวๆแล้วก็จะเริ่มแก่นะคะ ตัดแต่งคะน้าช่างขายให้ลูกค้าไปด้วย กินไปด้วย ชิมไปด้วย ปลอดสารค่ะ กินได้ เนี่ยค่ะ ใหญ่มาก ไม่แก่นะคะ ต้นนี้ มีดไม่ค่อยคม ต้นใหญ่ ไม่แก่นะคะ ถ้าดอกเขาอย่างเงี้ย ยังตุมๆอยู่นะคะ ยังบานไม่หมด ไม่แก่ คะน้าได้งาม นี่ค่ะ ก็จะใส่กำ
Ich schlafe draußen heute Nacht. Ich schlafe hier.
นี่ค่ะ ก็ได้หลายกำแล้ว
Kommt ja keiner zur Ruhe.
ฝนจะรีบทำก่อนนะคะ แบตเตอรี่ก็จะหมด แบตเตอรี่จะหมดทุกคน